สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีช่วงบ่ายๆเนาะจ้ะมาพ้อกันกับสาวอุบลคนเดชอุดมคือเก่าเนาะจ้ะ มื้อนี้ สิพาพี่น้องมาปลูกบักนาวแป้นดกพิเศษเนาะจ้ะเนาะ สั่งซื้อนำคุณต่อมเนาะจ้ะ คุณต้อมรักการปลูกนะคะนี่ อยู่ปทุมธานีเนาะส่งมาให้ ได้รับแล้วขอบคุณค่ะ คุณต้อม ขอบคุณมากนะคะ นี่อันนี้แถมแม่นบ่จ้ะนี่ กิ่งมะนาวชำเนาะ แม่นบ่แม่นกิ่งมะนาวหรือกิ่งอิหยังบ่ทันได้เบิ่งอยู่ นี่ แต่ว่าเฮาสิมาปลูก ตัวนี้ก่อนเนาะจ้ะนี่ หากออกหลายๆพี่น้องนะ สั่งนำเราได้เด้อจ้ะนี่มะนาวแป้นดกพิเศษเป็นแบบพันธุ์ดกพิเศษนะจะเห็นของเรามันเป็นแสงเป็นแสงนะมะนาวแป้นนะจ้ะแต่ว่า มันเป็นพันธุ์ดกพิเศษแล้ววะ ก็เลยสั่งซื้อมาลองปลูกเบิ่งมันสิเป็นหน่วยเป็นแสงคือเราบ่ สิคือคุณต่อมเราปลูกบ่ ก็สิพาพี่น้องมาปลูก ใส่เข่งเนาะจ้ะนี่ ได้สองกิ่งเนาะจะสั่งนำละสองกิ่งนี่แล้วแถมอีหยังมาดอกนี่บ่ทันหูอยู่ ผักผงชูรสบ่จักหรือผัก ที่เราปักชำไว้หลายหรือ อิหยังก็บ่ทันหูเนาะจ้ะอันเอามาปลูกก่อนเอาออกไว้ก่อน เราก็เตรียมดินไว้แล้วเนาะจ้ะนี่ ปลูกใส่เข่ง สิลงอันที่แรกเนาะ ใส่มือเดียวเนาะจ้ะ เฮ็ดผู้เดียว ใส่มือเดียว ถมไว้ ปลูกใส่เข่งก่อนฮะมันเป็นจังค่อย ใหญ่กระถางเปลี่ยนกระถางก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง เหลือต้นที่สองเนาะจ้ะต้นที่แรกก็ เสร็จไปแล้ว ต้นนี้เราก็ใส่ถังสีเนาะจ้ะ ดินเราใส่มีแกบดำนำเนาะ นี่จ้ะพี่น้อง อันหนึงใส่ถังสีอันหนึงใส่เข่ง นี่จ้ะ แล้วก็สิพาพี่น้องมาอัปเดตอีกเทื่อหนึ่งเนาะ อีกจักอาทิตย์หนึ่ง เด็ดยอดมันออกเบิด อันนั้นตัดใบมันออกเบิดจ้ะพี่น้อง คุณต้อมเราสั่งว่าให้ตัดใบมันออกเบิด อยู่ทางอันใต้เข่งนี่ ข้างล่างมันเฮาฮ้องอันกาบบักพร้าวเนาะจ้ะ กาบบักพร้าวแห้งเฮาสับๆ เอาฮองไว้ เพื่อให้น้ำมันไหลผ่าน นะ บกเร็วละจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ อันหนึ่งที่เราแถมมานี่จ้ะ ผักผงชูรส ผักไชยานะจ๊ะ แล้วก็สิปลูกละ แล้วให้มาก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะคุณต้อม คุณจ้ะ หอมเลย เอาตั้งไว้ข้างห้องน้ำเนาะ ขอบคุณพี่น้องทุกคนเด้อจ้ะที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะจ้ะ สาวอุบลคนเดชอุดมเนาะจ้ะ ก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามแล้วก็เบิ่งเพจนำเด้อจ้ะ เพจเฟซบุ๊กสาวอุบลคนเดชอุดมเด้อจ้ะ ชื่อคือกันเนาะจ้ะพี่น้อง ตัวนั้นก็สิมีพืชผักสวนครัวแล้วก็ข่าวสลับกันเนาะจ้ะ ข่าวเงินเยียวยานี่แหละจ้ะพี่น้อง ก็สุดท้ายนี้ก็ขอพระเยซูคริสต์ทรงอวยพระพรพี่น้องเฮาสู่ผู้สู่คนเด้อจ้ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมให้กำลังใจ เป็นกำลังใจให้กันยาวๆ เลยนะคะ สวัสดีค่ะ